สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงสุชาวลีปันตัน ทันตแพทย์คลินิก แอล ดี ซี สาขาเชียงรายค่ะ วันนี้หมอก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการดูแลช่องปากมาฝากทุกคนค่ะ หลายคนนะคะอาจจะตั้งคำถามที่ว่าการทานอาหารรสเปรี้ยวนั้นมีผลเสียต่อฟันหรือไม่นะคะ แน่นอนว่ามีค่ะ อาหารรสเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ไวน์ หรือว่าน้ำอัดลมนะคะ จะมีฤทธิ์ของความเป็นกรดอยู่ค่ะ ซึ่งกรดพวกนี้เนี่ยจะสามารถละลายผิวฟันทำให้ฟันสึกได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการที่ฟันจะสึกได้นะคะ จะต้องอาศัยระยะเวลานานพอสมควร ซึ่งหลังจากที่กรดละลายผิวเคลือบฟันจนเข้าสู่เนื้อฟันด้านในอะค่ะ คนไข้ก็จะรู้สึกเสียวฟันเวลาทานอาหารร้อนอาหารเย็นหรือว่ากัดของแข็งนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าการทานอาหารเปรี้ยวบางประเภทเนี่ยยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ อย่างเช่นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆนะคะ ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ ดังนั้นหลังจากทานอาหารพวกนี้ค่ะ เราก็จะต้องดูแลฟันของเรา ก็คือบ้วนน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าห้ามแปรงฟันทันที ต้องทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีถึงจะแปรงฟันได้นะคะ เพื่อลดความเป็นกรดในช่องปากค่ะ ในการดูแลฟันสึกเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบขึ้นอยู่ระดับความรุนแรงนะคะ ตั้งแต่อุดฟัน ทำครอบฟัน จนถึงรักษารากฟันค่ะ ซึ่งรักษารากฟันในกรณีที่ฟันสึกทะลุโพรงประสาทนะคะ ก็จะมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนกว่าค่ะ ดังนั้นทางที่ดีก็คือป้องกันฟันสึก เข้ามาตรวจฟันกับทันตแพทย์ทุกๆหกเดือนนะคะ หรือว่าใครที่สนใจในการทำฟัน ไม่ว่าจะเป็นทันตกรรมทั่วไป หรือว่าทันตกรรมเฉพาะทาง สามารถติดต่อได้ที่คลินิก แอล ดี ซี ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ